กลับมาอยู่กับเบรกที่สองของรายการ ปานามา แฟมิลี่ โชว์ นะครับและอย่างที่บอกไว้เมื่อเบรกแรกนะครับว่าเรามีศิลปินเอ๊เรียกว่าเด็กที่มีความสามารถแล้วกันนะครับมีความสามารถสูงด้วยเพราะว่าอายุเนี่ยน้อยค่อนข้างน้อยเลยแหละตอนนี้นั่งอยู่กับพี่แล้วนะชื่อว่าน้องเพลงนะครับสวัสดีแฟนๆหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสสร นราชรามค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ
ครับ
อยู่โรงเรียนไตรราชวิทยา
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบเองนะครับอันนี้เรามาโชว์ร้องเพลง
ค่ะ
ร้องเพลงมาตั้งแต่สองขวบใช่ไหมเอ่ยเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีเพลงอะไรมานะ
กอดหมอนนอนหนาวกับโอ้โหบางกอกค่ะ
โอ้โหบางกอกคือเดี๋ยวพี่พี่พี่ต้องถามก่อนว่าน้องเพลงเนี่ย มากับคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเพลงเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดปทุมค่ะ
ปทุมหนูอยู่ปทุมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก่งมากๆนะครับแล้วก็เรามาร้องเพลงได้ยังไงอะคะ
ก็ คุณแม่เขาเป็นคนดันส่งหนูมาค่ะ
คุณแม่เป็นคนดันมาแล้วเราเราเริ่มเรียนร้องเพลงนี้คือใครเป็นคนสอนเราเอ่ย
คุณครูค่ะ
คุณครูสอน คุณครูสอนยังไงบ้างไหนลองไหนลองเล่าให้พี่ฟังสิ
คุณครูเขาสอน สอน
เกี่ยวกับเรื่อง
เขาให้ใช้ลูกคอค่ะ
ลูกคอโชว์พี่สักท่อนได้ไหม สักท่อนได้ไหมครูสอนเพลงอะไรคะ
กอดหมอนค่ะ
กอดหมอนใช่ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่งโชว์อันนี้เพลงทีเด็ดเลยนะอย่าเพิ่งโชว์นะอ่ะ <coughs> เราพูดถึง ถึงว่าเราเรามาอย่างเงี้ยเราคือเราชอบชอบตรงนี้หรือเปล่า
ชอบค่ะ
ไม่ได้แม่ไม่ได้บังคับแม่ไม่ได้ขู่แม่ไม่ได้ตีอะไรนะไม่มีนะชอบตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี ค่ะ
แล้วเรามีไอดอลคือใครเอ่ย ไอดอลก็คือ
แม่ผึ้งค่ะ
แม่พึ่ง แม่พึ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
ร้องเพลงของแม่พึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอพี่ฟังสักเพลงได้ไหม
ได้
อ่ะสักเพลงหนึ่งของแม่พึ่งนะครับผม อ่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
โอ้โหเพราะมากๆนี่ชื่อน้องเพลงนะฮะนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆแล้วพี่พี่พี่ฟักทองเนี่ยได้ไปรู้มาว่าน้องเพลงเนี่ยอยู่อยู่ที่วงดนตรีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่อวงอะไรเอ่ย
ตุ๊ตู่ท็อปฮิตค่ะ
ตุ๊ดตู่ท็อปฮิตคือเป็นวงดนตรีอยู่ที่จังหวัดปทุมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่มากี่วันเอ่ย
สองปีค่ะ
<laughs> อยู่มาสองปีนะครับเราได้เรียนรู้อะไรจากวงดนตรีนี้บ้างครับมีใครสอนอะไรเราบ้าง
ลุงค่ะ คุณลุง
คุณลุงใช่ไหมคะสอนเกี่ยวกับเรื่อง
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอีกแล้วคือเรามาทางร้องเพลงเต้นได้ไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยใช่ไหมนิดนึงแน่นอก
<laughs>
<laughs> นี่น้องเพลงนะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้กำลังใจน้องเพลงนะครับ ก็สามารถเชิญได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับ สี่ แปด เจ็ด สี่ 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 หก นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกับน้องเพลงก็ได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ถึง ห้า ครับผมอ่ามาพูดกันต่อถึงเรื่องว่า ตอนนี้น้องเพลงกำลังกำลังระดมทุนเพื่อจะช่วยหัวหน้าวงด้วยใช่ไหมเห็นว่าหัวหน้าวงชื่อชื่ออะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ลุงตู่ค่ะ
ชื่อลุงตู่ใช่ไหมฮะลุงตู่เป็นอะไรเอ่ย
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
อืมตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้น้องเพลงลองเชิญชวนให้เพื่อนๆช่วยช่วยหน่อยสิถ้าเราจะให้ช่วยลุงตู่ให้ช่วยยังไงเอ่ย
จะให้ช่วย ส่งกำลังใจไปให้ลุงหน่อยค่ะ
ช่วยไง ส่งกำลังใจใช่ไหมคะ แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรที่อยากจะให้ช่วยไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนิดนึง อ่ายังไงก็ส่งกำลังใจช่วย พี่ตู่ลุงตู่เรียกว่าลุงตู่แล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่องานโชว์ของของน้องเนี่ยไปน้องเพลงเนี่ยไปโชว์เนี่ยจะสามารถติดต่อได้ยังไงเอ่ย เรามีเบอร์โทรปะ
มีของแม่
ของคุณแม่จำเบอร์คุณแม่ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าไหนลองบอกพี่สิ
ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าห้าสี่สี่เก้าหนึ่งค่ะ
อ่าขอย้ำอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งเผื่อจดไม่ทัน
ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าห้าสี่สี่เก้าหนึ่งค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้น้องเพลงเอาเอาเพลงที่มีชื่อว่า
กอดหมอนหนาวค่ะ
กอดหมอนนอนหนาวมาโชว์พี่ๆในรายการให้ได้ชมกันสดๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ยกเวทีตรงเนี้ยให้น้องเพลงโชว์แฟนๆนะคะโอเคไหม
ค่ะ
โอเค น้องเพลงนะครับกอดหมอนนอนหนาวครับ
ขอบคุณค่ะ กอดหมอนนอนหนาว เราสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลายรักไป จากน้อง ทนคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ร้องแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว เศร้าครำครวญ ในหัวอกรันจวน ปวดใจทุกคืนกลืนกล้ำก่อนนั้นผูกพันสัญญาหวานคำ รักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ไหม ยามนิทราเหน็บหนาวเราหรือดี อ้อมกอดพี่อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตึงใจอยู่ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว เศร้า หนาวจริงหนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า องเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน ขอบคุณค่ะ
เชิญนี่ค่ะร้องเพลงเพราะมากเลย ขอบคุณค่ะเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน โหทำไมร้องเพลงเพราะอย่างเงี้ยพี่ตกใจมากเลยอ่ะไม่คิดว่าเราเก้าขวบเราจะร้องขนาดนี้นะ อันนี้เพลงนี้ฝึกซ้อมมากี่ปีคะ
ได้แค่สามวันนะคะ
สามวัน
ค่ะ
สามวันได้ขนาดนี้แสดงว่ามีทักษะมีพื้นฐานมาเยอะพอสมควรเลยนะโอ้โหแล้วเมื่อกี้พี่ไปอ่านเจอมาว่าน้องเพลงเนี่ยอยากที่จะไปประกวดที่ดันดาราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เรียกตัว
ค่ะ
ก็เลยก็เลยรอรออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ายังไงเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะอยากจะส่งเสริมน้องคนนี้นะฮะก็สามารถที่จะช่วยกันแชร์แชร์แล้วก็ กดไลค์ Facebook ของหนูได้ด้วยหนูมีชื่อ Facebook ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
ชื่อว่าอะไรเอ่ย
สุภัสสรค่ะ
สุภัสภาษาไทย
ค่ะ
ภาษาไทยนะคะสุภัสสรนะครับยังไงหรอเอ๊ะ เจอเลยมั้ยหรือเปล่าคะมีนามสกุลหรือเปล่า
มีค่ะ
นามสกุลอะไรเอ่ย
ณราชรำค่ะ
สุภัสสรณราชลำ
ค่ะ
โอเคนะครับยังไงลอง search หาดูแล้วกันนะครับช่วยกันคลิกถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้น้องให้น้องได้ไปสู่ความฝันที่ตั้งใจเอาไว้นะครับยังไงเป็นน้องที่มีความสามารถมากและอีกเพลงหนึ่งเนี่ยที่จะเอามานำเสนอพี่เนี่ยชื่อเพลงอะไรนะย้ำอีกทีสิ
โอ้โห บางกอกค่ะ
โอ้โหโอ้โหนี่หรือบางกอกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องเพลงเนี่ยย้ำเบอร์จ้างงานอีกสักครั้งดีกว่านะเผื่อแบบว่าคนไหนเนี่ยอยากจะเจอน้องเพลงตัวเป็นๆเนี่ยเขาจะได้โทรเข้ามาหาโอเคปะ
โอเคค่ะ
โอเคนะลองเบอร์หน่อยสิเบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าห้าสี่สี่เก้าหนึ่งค่ะ
ครับโอ้โหน่ารักพอสมควรนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่หาชื่อของน้องเพลงใน Facebook ไม่เจอเนี่ยก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซ็นทรัลแชนแนล นะครับผมเดี๋ยวทางให้ทางทีมงานเนี่ยบอกตอบกลับไปทีนึง inbox เข้ามาก็ได้นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมน้องที่มีความสามารถนะแล้วเพลงโอ้โห นี่หรือบางกอก ทำทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้อ่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันใช้ในพลังเสียงอะค่ะ
ใช้พลังเสียงคือเป็น เรียกว่าโชว์ฝีมือโชว์โชว์โชว์ฝีมือนิดนึงใช่ไหมคะ
นิดหน่อย
อันนี้คือพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
จริงๆพี่ก็อยากฟังแล้วนะพร้อมหรือยังครับทีมงานพร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะอย่าให้โชว์อีกเพลงหนึ่งเลยแล้วกันนะครับโอ้โหนี่หรือบางกอก
ค่ะ
โอ้โหบางกอกนะครับผมยังไง เดี๋ยวทิ้งท้ายเบรกนี้ด้วยเพลงโอ้โหบางกอกจากน้องเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาจะให้ ให้น้องเพลงเนี่ยไปพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวปิดรายการเบรกที่สามเนี่ยอยากให้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคป่ะโอเคนะครับปิดเบรกนี้ด้วยเพลงโอ้โหบางกอกครับ
ค่ะ โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวังเหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนมากอกเขาจะตำหนิว่าเราน่ะสิไก่นา โอ้ยป้าอ่อนโกหก ฉันเดินเหงื่อตกฝ่อมองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถ ลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ขอบคุณค่ะ